อ่าสบายดีพี่น้องทุกคนมื้อนี้บุญโยมาแจ้งข่าวดีเนาะคืออ่าบุญโยกับนั่นกับพ่อเนาะสิได้พากันออกโรงหมอแล้วว่าซั่นซะอ่าหลังจากที่เฮามานอนนี้อ่าเป็นเวลา สี่คืนกับห้ามื้อเนาะสี่คืนกับห้ามื้ออ่าพวกเราก็สิได้อ่านะออกเมือเนาะกับบุญโยก็ได้อ่ารับคำอนุญาตเนาะจากแพทย์หมอเพิ่น แล้วก็ อ่าจ่ายค่าห้องนอนมีหยังต่างๆคือว่าเคลียร์แล้วหมดเนาะแล้วหมดแล้วอ่าพวกเราก็สิได้เหาะเครื่องเหาะของออกเมื่อกับบัดนี้ อ่าบุญยงก็ต้องขอบอกขอบใจทุกท่านทุกคนที่ติดตาม และก็เป็นห่วงพ่อมาตลอดเนาะขอบใจผู้อ่าที่ใจบุญทุกคนเนาะที่คอยสนับสนุนบุญโยอ่าอ่าคอย อ่าติดตามแล้วก็ให้กำลังใจบุญโยมาตลอดเนาะอาจารย์ อ่าบุญโยก็สิได้เก็บเครื่องเก็บของแล้วก็สิได้เอาเครื่องไปขึ้นรถซ้ำล้ออ่าอยู่นอกพู้นแหละพี่น้องเนาะแล้วก็สิพาพ่อเมื่อบานมาซะ อืม อืม พร้อมแล้วหนึ่ง
อืม
กินเนาะแซ่บบ่มะกล้วยนะ อยากกินมะกล้วยเลยไปซื้อมะกล้วยมาให้ อ่าหลายคนที่เข้ามาเบิ่งคลิป
ธรรมดาค่ะ แข้งเนาะบีบจะครับเนี่ย ปกตินะ นี่แห้งแห้ง
แฮว
อืม
ว่านบ่เหรอ
ว่านั้น
ใครได้บอกเขาเฮ็ดนั่นนะเมื่อกี้นะ
อืมใครแล้ว
ฮะ
ใคร
แต่บ่ดีแท้เนาะ
อืม กินอะไรบ่ได้วันนี้
ฮะ
ดีไล่บ่ได้ คือเจ็บไหม
อันนี้ลอกออกซะเบิ่งนี่นะ เบิ่งมันลอกออกดู อืมกินเนื้อ กินน้ำนี้นี่ เอาขี้เนื้อไปทิ้มได้ก่อนเมียนเครื่องเมียนข้องเหาะเครื่องเหาะข้อง อันนี้เป็นฟิล์ม เอาเครื่องเอาข้องกันพี่น้องเอ้ยกะนั่นแหละมีโอกาสบอกพี่น้องหูจังสันเด้อ อ่าขอบอกขอบใจทุกคน อ่าจะได้เก็บเครื่องเก็บของ
วางอะไรนะสิบป้ายแล้ว
สามสิบป้ายนั่นเนี่ย
ชื่อมันนั่น
อ้าวซื้อมาให้เจ้าเงี้ยวดินะ
อืม อันนี้นะครับ
อันนี้อันนี้สามสิบปลายอันนี้เท่าไหร่ก็สิเป็นสามสิบปลายคือกันเนี่ยอันนี้นะ สามสิบปลายพัน อ่า จังซี้พี่น้องอันสำหรับการออกโรงหมอนี้อัน Bounyoo คิดว่า สิพาพ่อไปเวียงจันทน์เนาะไปเวียงจันทน์ เพื่อจะไปกวดบ่อนที่ว่ามีเงื่อนไข นะจังซั่นก็ฝากพี่ฝากน้อง ติดตามเบิ่งเนาะติดตามเบิ่งต่อไป ถ้ามีโอกาสแนวใดก็ Bounyoo ก็สิพาเพิ่นไปกวดนั่นแหละ ว่าซั่นซะแต่ถามว่าเพิ่นดีแล้วบ่เนาะก็ยังบ่ทันดีเนาะยังบ่ทันดี ยังบ่ทันดี มีแต่ สิเอาไปเบิ่งไปกวดเบิ่งเนาะว่าเป็นแนวใดแท้ก็ให้มันได้รู้วิธีการປິ່นปัวอีกตื่ม สำหรับเดี๋ยวนี้ก็เราก็ได้กินอยู่กินยาก็ถือว่าเพิ่นก็ยังไข้เนาะยังไข้ขึ้นแล้วแหละ ก็ต้องขอบใจทางแพทย์ทางหมอเพิ่นอยู่ทางนี้ตื่ม อืม เดี๋ยวท้าเขาจะมาช่วยกันเอาเครื่องมือเก็บเครื่องเก็บของ ออกมือ เอาเป็นอะไร Bounyoo สิไทยครับพี่น้องเบิ่งตื่ม เนาะ ของบ่มีหยังไง เก็บเอา
บ่เคยไป
เออจากนั้นเข้ามา อืมมันจะซอกจะซอย บ่อยากให้กินไล่ว่านนี่ก็ได้ มันเป็นของว่านนะ ผู้เกี่ยวจะว่ามี ธาตุน้ำตาลมีเสื้อน้ำตาลน้ำเลือด เอานั่นละเลยเด้อพี่น้องเด้อ Bounyoo บอกให้พี่น้องหูจากสั่นขอบอกขอบใจเลยไล่ เดี๋ยวติดตามเบิ่งต่อไป Bounyoo สิพาพี่ พ่อไปพู้นแหละไป กวดเบิ่งตื้มเนาะแต่ก็บ่ฮู้ว่าสิเป็นอะไรก็ ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจให้ติดตามไปนำกันเนาะ ขอบใจบ๊ายบายสำหรับคลิปนี้